จะไปดูกันนะคะว่าหนึ่งในห้าต้นนี้ต้นไหนคือต้นที่เราต้องการ แล้วเราก็ไปดูมาแล้ว ต้นนั้นชื่อว่า หงเป่าซื่อ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ ต้นไหนคะ
ขอดูชื่อหน่อยสิคะ
มี
ว้าว
อันนี้ เป็นหงหมี หมี
ต้นต่อไปค่ะ
หวนหง
ต้นที่หนูชอบคือชื่ออะไรคะ
หงเป่าซื่อค่ะ
ต้นอะไรนะคะ
หงเป่าซื่อ
เร็วๆลุ้นค่ะลุ้น ตอนนี้มาสองต้นละ
อันนี้ชมพูพันทิพย์ค่ะ
อ๋อ คุณแม่สั่งไปห้าต้นนะคะ ได้มา ทั้งหมด ห้าพันด้วยกัน ตอนนี้ยังไม่เจอเลยใช่ไหมคะ ลุ้นต่อไปค่ะ เจอไหมคะ อ่า ต้นที่สี่แล้ว พันอะไรคะ
แตงโมสีกัว
ค่ะ แล้วของปลาซื้อหนูอยู่ไหนอ่ะ ชู
แสดงว่าต้นนี้หรือเปล่าคะ เพราะว่ามันไม่มีชื่อค่ะ
ไม่มีป้ายชื่อเหรอคะ ว้าว เราจะยืนยันได้ไงเนี่ย
ต้องรอมันโตแล้วไปลองชิมกันค่ะ
รอมันโต ใช่เหรอ เราจะติดต่อกับทางร้านดีไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าเรากินแล้วติดใจแล้วอร่อยมากใช่ไหม
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
แต่ถ้าเรารอมันโตอีกประมาณสามปีเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่หงเป่าซื่อทำไงอะ
เสียใจเลยค่ะ
เราไปติดต่อร้านค้ากันดีกว่า
ไปกันเลย และทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็คอยติดตามชมนะคะว่าน้องแพรจะได้กินฝรั่งหรือเปล่า เลโก้ก็รอชิมเหมือนกันค่ะ